น้ำลดลงไปน้ำเนี่ยค่ะ ปลาเยอะมากๆเลยค่ะ ปลาในคลอง นี่ค่ะ มาดูปลา น้ำเริ่มแห้ง วันนี้ พามาชมบรรยากาศทุ่งนากันบ้าง มาดูข้าวในนา น่าจะเป็นเดือนหน้าค่ะ จะได้เกี่ยว กลางเดือนหน้าถ้าจะได้เกี่ยวค่ะ เพราะว่า ข้าวยังไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่ นี่ค่ะ สีก็จะเป็นแบบนี้อยู่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะ เกี่ยวไปตำข้าวเม่านะคะ เนี่ยค่ะ สีแบบนี้ก็ตำข้าวเม่าได้แล้ว แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วค่ะ ตำข้าวเม่าไม่ค่อยมีใครทำแล้วค่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ก็จะยัง เกี่ยวแล้วก็ไปตำข้าวเม่า นี่นะคะ สีข้าวก็จะเป็นแบบนี้ น่าจะประมาณสิบกว่าวันนะคะ จะได้เกี่ยวสีแบบนี้แล้วเนี่ย นี่ค่ะ อาจจะเป็นกลางเดือนหน้า นะคะ ประมาณวันที่สิบห้าเนี่ยค่ะ น่าจะได้เกี่ยวอยู่ เพราะว่าสีก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะ ข้าว ไม่สิบห้าก็วันที่ยี่สิบน่าจะประมาณนี้ แถวนี้ยังไม่มีใครได้เกี่ยวนะคะ เพราะว่าจะทำ ช่วงไล่เลี่ยกันนะคะ ข้าว ส่วนมากจะ ถ้าเขาจะนับเดือนก็จะทำวันที่สิบสองสิงหา ก็จะได้ไปเกี่ยวประมาณวันที่ห้าธันวา ไม่ที่ห้าก็วันที่สิบประมาณนี้ ของทุกปีที่ทำนา ข้าวเบานะคะ ไม่ใช่ข้าวหนักเหมือนสมัยก่อน ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นช่วงปีใหม่ แต่เดี๋ยวนี้ ประมาณ เดือนธันวาก็จะได้เกี่ยวแล้วค่ะ นี่ค่ะข้าวของที่นานะคะก็ เป็นแบบนี้ค่ะ รวงปีนี้ก็ค่อนข้างจะดี ปีนี้ทำสุพรรณเจ็ดเก้านะคะ งวดที่ผ่านมาเป็นพันแปดสิบห้า พันแปดห้า สุพรรณแปดห้า แล้วก็มาเปลี่ยน เปลี่ยนข้าวเป็นสายพันธุ์เจ็ดเก้าค่ะนี่ค่ะ รวงจะเป็นสีแบบนี้รวงข้าว เขาก็จะเปลี่ยนสายพันธุ์ข้าวไปเรื่อยๆ บางปีก็ทำข้าวหอมปทุม รวงก็ค่อนข้างจะ ใช้ได้อยู่เหมือนกัน นี่ค่ะ รวงข้าวก็ ก็ยาวอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้น้ำแห้งแล้วค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ไม่มีน้ำแล้ว กว่าจะได้เกี่ยวก็คงจะแห้งพอดี ธรรมชาติทุ่งนา ค่ะน้ำในบ่อเยอะมากมองเห็นเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ถ้าเกิดข้ามไปนะคะก็จะเป็นบ่อน้ำ มีกระถิน นะคะยอดกระถินอ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะ กระถินก็มีฝักด้วยนะคะ ปีนี้ถือว่าข้าวค่อนข้างจะดีไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่นี่ค่ะ หญ้าน้อย ท้องฟ้าครึ้มฝนเลยค่ะนี่ค่ะ ฟ้าขมุกขมัว ท้องฟ้ามีก้อนเมฆเยอะมากน่าจะตกอีกค่ะ นี่นะคะบรรยากาศท้องฟ้า ครึ้มฟ้าครึ้มไปหมดเลยค่ะ ในคลองก็มีปลาเยอะเหมือนกันนะคะ ท้องฟ้าวันนี้ เดี๋ยวเราไป เดินไปทางนี้ค่ะ นี่ค่ะอันนี้ยังน้ำยังมีน้ำอยู่ค่ะ นี่ค่ะพันธุ์นี้ก็เป็นพันเจ็ดเก้านะคะข้าว จะไปดูน้ำในบ่อกันค่ะ เดี๋ยววัลย์ สวนครัวก็จะกลับบ้านแล้วค่ะเพราะว่า อากาศเหมือนฝนจะมาอีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้ก็ตกไปนะคะเพิ่งจะหยุดพอหยุดก็เลยขับรถมาที่นา มาดูข้าวว่าล้มหรือเปล่าไม่ล้มค่ะข้าว นี่ค่ะน้ำในบ่อเยอะมาก ค่ะน้ำปีนี้ไม่ยุบเลยค่ะน้ำในบ่อ เยอะจริง นี่ค่ะท้องฟ้าก็มีครึ้มฝนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศตอนนี้ เพิ่งจะบ่ายสามโมงนะคะแต่ว่า เหมือนฝนจะมาอีกรอบ สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ มาดูกระถินกันค่ะ กระถินเยอะมาก